มิถุนากรกฎาสิงหา 3 เดือนนี่เป็นช่วงหน้าร้อนของชาวฝรั่งแถบยุโรปค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศก็จะร้อนขึ้น ป่าไม้ใบหญ้าก็จะเขียวขจี หลังจากที่ร่วงหล่นมาจากช่วง winter ช่วงฤดู หิมะค่ะ ใบไม้ใบหญ้าก็จะตายก็จะร่วงลงมาหมด พอช่วงหน้าร้อนก็จะผลิขึ้นมาใหม่ค่ะ กลางฤดูร้อนของแถบยุโรปนี่ พวกลูกเบอร์รี่ก็จะออกดอกออกผลค่ะ ก็จะมีราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เรดเบอร์รี่คันชเบอรี่อะไรก็ว่าไปพวกลี่ลี่นี่แหละค่ะ sorry ก็มีนะคะพี่น้อง sorry ก็มีค่ะ มีเยอะด้วย บางทีก็ happy บางทีก็มี sorry ค่ะ แต่ส่วนมากลูกเบอร์รี่จะขึ้นช่วงนี้ค่ะ ช่วงกลางฤดูร้อนค่ะ ใบไม้ดอกไม้ก็จะสวยเขียวขจี อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ หน้าร้อนของชาวฝรั่งมังค่าของเขาค่ะ ริปส์บาร์หรือว่าลูก เรดเบอร์รี่ค่ะ มันบ่ทันละสุกพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าข้อยกะเอามาตำส้มเลียอยู่ นี่ค่ะ มันยังไม่สุก นี่ค่ะ เนี่ยลูกริปส์บาร์มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องดิบๆนี่มันบ่ทันละ นี่พอกินนี่มันก็สิคือ <laughs> เอาไปตำก็สิคือบักยมคือบักขามป้อมนี่แหละพี่น้องแซ่บๆน้ำลายไหลคือหยังนี่ นี่ สวยงามค่ะ นี่อุ่มหนึ่งนะคะผุ่นอุ่มหนึ่งอุ่มบักใหญ่เขียวสวยงามค่ะ อากาศร่มรื่นแล้วก็แข้งหัวข่อย ก็จะมีลูกริบค่ะ ตรงนู้นบ้านข้างบ้านค่ะ เป็นจังซี่แหละพี่น้องลูก เรดเบอร์รี่ค่ะ ลูกริปส์ นี่ละค่ะก็สิประมาณจัก2-3อาทิตย์พู้นละมันจะจังสิสุกมันจังสิ บ่ดิบหลายก็สิเก็บ ภูมิประเทศนี่ค่ะ วิว แนมไปจากบ้านสิเป็นจังซี่พี่น้อง สวยงามยังวะ อันนี้ก็สิเป็นลูกพรุนเลยพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะกล่องให้ดูนะคะ อันนี้ลูกพรุนค่ะ มันดิบ อันนี้ก็เปรี้ยวสะใจมากๆเลยค่ะ เอาไปจิ้มพริกเกลือได้พี่น้อง โอ้ย ตะนายยังวะ อันนี้ต้นมันค่ะ มันยังเขียว มันบ่ทันละสุก ลูกพรุนค่ะ ดกไปตะนายได้พี่น้อง แต่ว่ามันแนมบ่เห็นเด้อ มันมืด เป็นอันว่าลูก ริปส์ หรือเรดเบอร์รี่ข่อยยังบ่ทันละสุกพี่น้องยังเขียวอยู่แต่ว่าข่อยก็ไป เอามาตำกินดูอยู่แต่กะแซ่บ รสชาติกะส้มคือบักยมคือบักขามป้อมบ้านเฮานี่ค่ะตำใส่บักพริกปลาแดกน้ำปลากะแซ่บแซ่บสำหรับคลิปนี้เอาก็เอามาให้เบิ่งกันซ้ำนี่แหละพี่น้องข่อยก็หนาวเด้มื้อนี้ อากาศอยู่12-13 องศาหนึ่งขนาดยามร้อนเขาเด้นี่ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะพี่น้องค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ